สวัสดีครับเพจ Saranrom Coin FC แนะนำข้อมูลแล้วก็รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำมือใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่านักสะสมรุ่นเก่าๆ คงจะรู้ข้อมูลส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ เน้นมือใหม่ที่ต้องการศึกษาข้อมูลเรื่องเหรียญนะครับ เพจผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ เป็นเพจที่ แนะนำข้อมูลจริงแล้วก็ซื้อขายเหรียญจริงๆนะครับ มีรีวิวการส่งเหรียญมาขายบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมข้อมูลได้ทั้งหน้าเพจ Saranrom Coin FC นะครับ คลิปนี้ให้ดูเหรียญสิบ บาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญรุ่นนี้พบเจอบ่อยแล้วก็มีสอบถามผมมาทุกวันเลยนะครับ ย้ำว่าส่งข้อความ <coughs> แล้วก็คอมเมนต์ทุกวันเลยนะครับสำหรับเหรียญสิบ บาทรุ่นนี้นะครับ นี่เหรียญสิบ บาทปีมหามงคลนะครับ ปีกาญจนาภิเษก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เข้าประเด็นเลยนะครับ เหรียญปกติทั่วไปของรุ่นนี้ หัวกับก้อย ตรงกัน <coughs> หัวก้อยตรงกันทุกเหรียญนะครับ ออย่าคิดว่าเป็นคลิปที่ไม่มีประโยชน์นะครับ <laughs> ฟังก่อนนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองหยิบเหรียญขึ้นมาดูนะครับ ของเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่มีก็คือหัวกับก้อยจะตรงกันนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าหัวก้อยตรงกันสภาพสวยๆแบบนี้ก็ เล่นกันเกินหน้าเหรียญนิดหน่อยนะครับ บาทสองบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญปีกาญจนาภิเษกแบบที่ผมรับซื้อนะครับ ก็คือผมรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับตามตัวอย่างนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ผมบันทึกเก็บไว้นะครับ บันทึกแล้วก็ นำเป็นข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่ามีเหรียญจริงๆที่มีการพบเจอแล้วก็ส่งมาขายนะครับ สังเกตดูที่ตัวเหรียญนะครับ ผมหมุนตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วหมุน นี่นะครับ หัวกับก้อยจะสลับกันนะครับ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าเหรียญหัวกลับ เหรียญพระเศียรกลับนะครับ จะเป็นเหรียญแบบที่นักสะสมต้องการนะครับ อันนี้คือชัดเจนนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกทุกชนิดราคาไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สามร้อยบาทหรือหกร้อยบาทเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอเหรียญที่เป็นในลักษณะของหัวก้อยสลับกันแบบนี้ มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ราคารับซื้อก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาตามสภาพนะครับ อันนี้คือข้อมูลจริงๆนะครับ อยากให้ดูคลิปให้เข้าใจก่อน ก่อนที่จะบอกว่ามีนะครับ ถ้าเกิดว่าดูคลิปเข้าใจแล้วเพื่อนๆไปสังเกตไปหมุนเหรียญของเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีจริงถ่ายเป็นคลิปส่งมาดู เดี๋ยวผมประเมินราคาให้นะครับ ที่สำคัญนะครับคือเพจผมช่องผมไม่มีการเรียกเก็บเงินทำใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปเจอเพจไหนช่องไหนที่เขาให้ทำใบรับประกันโอนเงินใบจองคิวอะไรก็แล้วแต่มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆบล็อกไปได้เลยนะครับ